Lockheed SR เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ด้วยรูปลักษณ์ล้ำยุคความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า และบทบาทด้านการสอดแนมที่สำคัญในช่วงสงครามเย็น SR เจ็ดสิบเอ็ด ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีระดับสูงและความกล้าหาญของยุคสงคราม จุดกำเนิดของนกดำแห่งท้องฟ้า SR เจ็ดสิบเอ็ด พัฒนาโดยบริษัท Lockheed ภายใต้โครงการลับสุดยอดชื่อว่า Skunk Works ซึ่งนำโดยวิศวกรอัจฉริยะเคลลี่จอห์นสันจุดประสงค์หลักขององค์การพัฒนาเครื่องบินลำนี้คือการสร้างเครื่องบินสอดแนมที่สามารถบินเร็วและสูงจนไม่สามารถถูกจับหรือยิงตกโดยขีปนาวุธของศัตรูได้ เครื่องบินลำแรกเริ่มทดสอบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ความเร็วและเพดานบินที่น่าทึ่ง SR เจ็ดสิบเอ็ด มีความเร็วสูงสุดที่ประมาณแมค สามจุดสาม หรือมากกว่า สาม เท่าของความเร็วเสียงและสามารถบินได้ที่ระดับความสูงกว่า แปดหมื่นห้าพัน ฟุต ซึ่งสูงกว่าระดับการบินของเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปถึงเกือบ สอง เท่า ด้วยความเร็วและระดับเพดานบินนี้ SR เจ็ดสิบเอ็ด จึงสามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีและวัสดุสุดล้ำ ตัวถังของ SR เจ็ดสิบเอ็ด ผลิตจากไทเทเนียมเกือบทั้งหมดเนื่องจากความร้อนจากแรงเสียดทานอากาศที่เกิดขึ้นขณะบินด้วยความเร็วสูงจะทำให้อุณหภูมิของเครื่องสูงถึง หกร้อย องศาฟาเรนไฮต์ การออกแบบต้องคำนึงถึงการขยายตัวของวัสดุอย่างแม่นยำ ขณะจอดเครื่องจะมีช่องโหว่เล็กๆจากการหดตัวของโลหะแต่เมื่อบินด้วยความเร็วสูงช่องโหว่เหล่านี้จะปิดสนิทจากการขยายตัวของไทเทเนียม ภารกิจลับทั่วโลกตลอดช่วงที่ประจำการ SR เจ็ดสิบเอ็ด ทำภารกิจสอดแนมทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างโซเวียต เวียดนามและตะวันออกกลางแม้จะมีระบบขีปนาวุธหลายครั้งพยายามยิง SR เจ็ดสิบเอ็ด ตกแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว เนื่องจากความเร็วที่เหนือกว่าทุกอาวุธในยุคนั้น การเลิกใช้งานและมรดกที่ยังคงอยู่แม้ว่า SR เจ็ดสิบเอ็ด จะถูกปลดประจำการอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่เทคโนโลยีและแนวคิดของมันได้ส่งอิทธิพลอย่างมากต่อเครื่องบินลำใหม่ๆรวมถึงการวิจัยด้านการบินเหนือเสียงในยุคปัจจุบัน SR เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับการจดจำว่าเป็นเครื่องบินที่ไม่เคยถูกยิงตกเลยในช่วงระยะเวลา สามสิบ ปีขององค์การปฏิบัติภารกิจ สถิติที่น่าจดจำ SR เจ็ดสิบเอ็ด ยังคงครองสถิติโลกหลายรายการเช่นเครื่องบินที่เร็วที่สุดที่มีมนุษย์ควบคุม และเครื่องบินที่บินได้สูงที่สุด สถิติความเร็วสูงสุดที่เคยบันทึกคือ สามพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมากกว่าเครื่องบินโดยสารหลายเท่า จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีเครื่องบินใดสามารถทำลายสถิติเหล่านี้ได้ เสียงคำรามจากอดีตสู่ตำนาน เสียงเครื่องยนต์อันทรงพลังของ SR-71 และรูปลักษณ์ที่ล้ำยุคทำให้มันได้รับฉายาว่า นกดำ หรือ Blackbird SR-71 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความกล้าหาญและจินตนาการที่ไม่มีขอบเขต มันพิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถบินเหนือขีดจำกัดของฟ้าและทะลุผ่านความกลัวแห่งสงครามเย็นได้อย่างสง่างาม